เช้านี้ น้ำ
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ จะบอกว่าเธอเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับมาเอาเฮ้ย This is the ตกกลางคืนเราก็ต้องทำอย่างนี้นะคะ ดูดีราคา10 บาท 5 บาท มีเห็ด
ใช่ใช่ใช่ แต่ก็ไม่ชอบเก็บเท่าไหร่นะ
Bye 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 ยู ไหนใครไม่ได้แท็ก